ตอนนี้นะบิรุซังก็อยู่ที่เมืองดับลินอยู่นะครับ วันนี้บิรุซังก็จะพาคุณนายแม่ไปเที่ยวที่เมืองชายทะเลที่ชื่อว่า Bray และก็ Graystone นั่นเอง เดี๋ยวใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 40 นาทีนะจาก city centre ของดับลินนะ นั่งรถไฟสาย DART นะลงไปทางด้านใต้นะสักประมาณ 40 นาทีก็ถึงละ ค่ารถไฟก็ประมาณ 4 กว่าๆถ้าเกิดถึง Graystone นะ ถ้าเกิดสมมติถึงแค่ Bray ก็ประมาณ 2 กว่าๆคือมันแค่สถานีเดียว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้ชม ความงามของธรรมชาติตรงแถวๆนั้นด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าตรงนั้นจะมีอะไร รถไฟมาละขึ้นขบวนนี้เลย
ตอนแท็กซี่ ตอนจะขึ้น อยากสุดยอดมันของเล่น มันของเล่น แล้วบางทีตอนเนี้ย
อันนี้คือดอลเลลี่แบบว่าเป็นท่าเรือเรือยงเรือยอชต์แล้วก็มาจอดตรงนี้ได้
เออแล้วแม่กันนะ ก็เลี้ยงลูก
อันนี้สถานีนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยเขาอ่านว่าดอลเลลี่
ดอนเลย
แต่มันสะกดว่าดอนลองกาเล่ ตรงนี้แบบว่าทะเลรถไฟวิ่งแบบว่าเลียบทะเลแบบว่าเวิ้งเวิ้งอย่างนั้นเลยอะดูสิอู้ตรงนั้นมีชายหาดด้วยอะ มีชายหาดตรงนู้นด้วย
สวยอ่ะ
มี nude beach ตรงนั้นด้วย
มีทูดบีชไม่มีมั้ง
ไม่มีรถไฟวิ่งมานี่ ก็เนี่ยเรา
แล้วมันไปเที่ยวเมืองไทยกันทำไม
เออ ไม่เข้าใจ
เป็นสมุยอะไรเงี้ยเกาะเต่านะ นี่แหละ
อันนี้ถึง Bray แล้ว
จะให้ใส่ไหม
บ้าน
นี่เดี๋ยวรถไฟจะวิ่งขึ้นไป ที่ Cliff of Manor มั้งถ้าจะไม่ผิด
เขียว
ตอนนี้เรากำลังวิ่งผ่าน Cliff of Manor อยู่นะ แล้วเดี๋ยวรถไฟก็จะเข้าถ้ำด้วยแหละที่เข้าถ้ำเขาบอกว่า เพราะว่าเจ้าของที่ข้างบนอ่ะไม่ขายที่ให้การรถไฟเขาก็เลยไม่รู้ทำไมเขาเลยต้องเจาะใต้ดิน ผ่านถ้ำแทน
ก็แสดงว่าลอดใต้ที่ดินเขา
ใช่
สีทอง หินเขาสวยแต่ไม่เท่าหอ เรียใส่
ตรงนี้ก็ถึงที่ Graystone แล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน นี่นะเดี๋ยวเราก็เดินตรง Cliff Walk กันตรงนี้นะมันจะมีทางเดินให้ตรงเนี้ย นิดนึงตอนนี้เราอยู่ you are here ใช่ไหม you are here ก็คือสีแดงใช่ไหมแล้วเราก็เดินไปเส้นสีเหลืองตรงนี้เรื่อยๆเลาะไปที่ cliff กันแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาตรงนี้กัน ตอนนี้เราก็ออกมาที่หน้าสถานี ที่เมือง Graystone แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นกันตรงนี้ไปตรง Cliff Walk กัน เขาบอกว่าเดินจาก Cliff Walk เนี้ยจาก Graystone เนี้ยไป Bray ได้ มันจะประมาณ 8 กิโลเมตรกว่าๆแต่ว่า คงไม่เดินเพราะว่ามันคงตายแน่ๆ นี่เดี๋ยวเราก็จะไปนี่เลย Cliff Walk เข้าไปรูนี้กัน
เนี่ย
ใช่ อันนี้เดินข้ามสถานีรถไฟ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนี้กัน ลงทางนู้นเลย ตอนนี้เราก็เดินมาถึงทะเลละ
นี่เป็น ชายหาดเขาทรายเขาหยาบนะ
ใช่ครับเม็ดใหญ่เป็นกรวด
เราก็
ไม่เหมือนทรายเรา
เดี๋ยวเราเดินลงไปบนชายหาดกัน
ใช่
ชายหาดฝรั่ง
เดี๋ยวเข้าไปที่
ต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตมาเดินเพราะมันหนาว
เรือไป ทรายเป็นเม็ดกา
อันนี้ทรายก็นุ่มนะ แต่ว่าทรายเม็ดจะหยาบกว่าของไทยนะ นี่คือทรายแบบ เม็ดหยาบมากประมาณเป็นก้อนกรวดที่ทราย เพราะลักษณะภูมิประเทศตรงนี้แถวๆนี้มันคงไม่แบบว่าทรายละเอียดเหมือนเมืองไทย โอ้ทะเลตรงนี้แบบเป็น น้ำสีเขียวๆแต่ตรงนี้น้ำไม่ลึก แต่พอดำๆนั้นน้ำต้องลึกแน่ๆเลย โอ้ยเดินชายหาดคุณนายแม่ก็เดินหาหอยหา ปลาไปข้างหลังนั่นนะ หาหอยหาหินอยู่ข้างหลัง โอ้ยนี่ดูแบบว่าทะเลไอร์แลนด์นะ ทะเลไอริชตรงเนี้ย สีจะแบบว่าเขียวๆเต็มไปหมดเลย ทะเลเขียว โอ้ยได้กลิ่นทะเลมาเชีย มีวงเวิงทะเลแล้วเนี่ย
ดูเวิร์มสวย
ใช่
เขียวดี
มันเป็น nude beach ด้วยแหละ เพราะมันมีตาแก่เมื่อกี้มันแก้ผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงเมื่อกี้ มันเลยกลายเป็น nude beach เลย นี่ตรงนี้หินจะแบบว่าแหลมๆเต็มไปหมดเลย
ที่หมา
นี่ตู้นี้เขาแบบว่าให้แบบว่า ดึงถุงมา แล้วก็ทิ้งด้วยนี่เป็นถุงเก็บขี้หมา มีให้ ตามชายหาดเลย อันนี้เราก็เดินเล่นไปบน Cliff Walk เรื่อยๆนะเขาก็จะมีถนนนี้ให้เดิน กี่กิโลก็ไม่รู้ก็เดินเดินเล่นไปก่อน
นี่สวยหนักเนี่ย
เนี่ยดูน้ำมันเซาะมาเป็นแบบว่าหินเป็นร่องๆเป็นสันแหลมๆอย่างนี้ เหมือนเป็นซอกคลื่นยังไงก็ไม่รู้เลย
อืม
นี่เขาก็มีประติมากรรมเหมือนเป็นตุ๊กตาตรงนี้
อ๋อมันเล่นชายหาดไง
เหรอกำลังเถียงอยู่ว่าไอเนี่ยมันคือหมูหรือมันคือหมี
อ๋อมีกระป๋องมีพวก
เออทำปราสาททราย
มันคือหนูหรือมันคือหมูหรือมันคือหมีเนี่ยตัวเนี้ย กำลังเล่นหิ้วกระป๋องทรายกับพวกไปเล่นชายหาด โอ้ยมีซอกเล็กซอกน้อย
ล็อกบ่อยๆเหรอวะ
นี่ก็เป็นชายหาดแบบว่าอีกหลืบหนึ่ง มีคนมาแบบมาเล่นชายหาดตรงนี้ด้วย นี่อันนี้คือวิวหน้าทะเลนะ ก็จะเป็นแบบว่าภูเขา ตรงบนเขานั้นเขาก็มีการเลี้ยงกงเลี้ยงแกะด้วย ไหนซูมใกล้ๆสิ ตอนกลางวันนั้นเราก็บอกว่า มาหาอะไรกินก่อนกระแทกปากก่อนระหว่างรอรถนะ หรือสั่งก็สั่งอันนี้เลยเป็น ไส้กรอกนะ ก็โอเคก็อร่อยดี แต่ของคุณนายแม่นี่บอกว่าเป็น fish and chips ที่แบบว่า กรอบมากกรอบมาก
อร่อยมาก
แล้วแบบทำสดๆร้อนๆเลย อามโชว์ที่อาม
อื้อหือ
นายแม่บอกอยากกินมานานแล้ว
อร่อย
รสชาติเป็นอย่างไร
กินครั้งแรกที่เฮิร์ตกลับไปกรุงเทพติดใจนึกอยากกิน
อยากกินวันนี้ก็มาเลยกินที่ Graystone
อืม Graystone เลยได้เส้นนี้มา
ขี่จักรยานที่มันมาก
นี่ตอนนี้เราก็ถึงเมือง Bray แล้วนะ เมือง Bray ก็จะเป็นเมืองที่ติดชายทะเลอีกเมืองหนึ่งนะ อันนี้เรามาลงรถตรงนี้ก่อน มันก็จะผ่านหน้า City Hall อันนี้ก็คือเป็น City Hall สมัยก่อนที่อังกฤษเข้ามายึด ไอร์แลนด์ในช่วงปีคริสต์ศักราช ที่ 19 ไม่ใช่คริสต์ศักราชอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะศตวรรษที่ 19 ก็จะเป็นรูปทรงสถาปัตยกรรมสไตล์อังกฤษแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เขาถูกแมคโดนัลล์ซื้อไปเรียบร้อยแล้วล่ะ นี่ไงมันกลายเป็น ร้านแมคโดนัลล์แทน ตึก City Hall ตรงนี้ อันนี้ก็ข้างๆ Town Hall นะ แมคโดนัลล์ซื้อทุกอย่างจริงๆด้วย อันนี้ก็กำลังจะเดินไปที่ริมชายทะเลนะ แต่ไปทางไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็เดินมั่วๆซั่วๆไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นภายในเมืองของที่ Bray สไตล์ก็จะประมาณคล้ายๆ อังกฤษมีตกแต่งสีแดงสีดำเป็นผับเป็นบาร์อะไรอย่างเงี้ย ดูร่างกรีดอังกฤษเหลือเกิน อันนี้ก็ยังเดินไปเรื่อยๆ เราก็ยังไม่เจอทะเลเลย มาตอนนี้ก็มาเจอโบสถ์อีก เป็นโบสถ์สไตล์ไอริชเก่าๆเขาสไตล์อะไรก็ไม่รู้อังกฤษหรือว่าไอริชก็ไม่รู้แต่มันเก่าๆประมาณอย่างนี้แหละ แล้วโบสถ์เขาแบบจุ๋มจิ๋มมากเลยดูตรงโดมแบบ โดมจุ๋มจิ๋มจริงๆ
ทำอะไรอยู่
โบสถ์นี้นะชื่อว่าโบสถ์เซนต์แอนดรู ชื่อคุ้นอีกแล้ว โบสถ์เซนต์แอนดรู นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าทิ้งขยะไม่เลือกที่นะก็จะถูกปรับ125 ยูโรถ้าเกิดสมมติขึ้นศาลก็จะปรับอีก 1,900 ยูโรนะเพราะฉะนั้นใครมาไอร์แลนด์ห้ามทิ้งขยะเกลื่อนกลาด
นี่
แบบนี้นะทิ้งอย่างนี้นะทิ้งไม่ได้นะ
แบบนี้นะ
อันนี้คือลูกพีชแดนนะกิโลละ 1.99 นะเจอร้านขายผลไม้นี้อันนี้เชอร์รี่เขาขายกล่องหนึ่งครึ่งโลครึ่งโล3 ยูโรเท่านั้น ส่วนนี้สตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่จากเว็กฟอร์ดนะอูหอมมากเลย4.99 อู้ดูอันนี้อะไรก็ไม่รู้ผลไม้เต็มไปหมดเลย อันนี้มีลูกแพรด้วยลูกแพร6 ลูก 2แอปเปิ้ลเขียวมีส้มอุ้ย น่ากินทั้งนั้น อันนี้เราก็ถึงชายหาดที่ Bray แล้วนะอันนี้ก็เป็นตึกรามบ้านช่องบริเวณชายหาดนะ ส่วนด้านนี้เลยเราก็จะเป็นชายหาดมีทะเลเหมือนกันเดี๋ยวไปเดินริมทะเลดีกว่า อันนี้ก็เดินมาที่ริมชายหาดนะ ตรงฝั่งตรงนู้นก็จะมี เป็นชายหาดที่มีทรายด้วย คนเยอะเชียร์ตรงนู้น
ที่สตูลแม่
เออ
เราเคยไปแล้ว
ตรงนี้ก็จะคลื่น
สวยไหม
แรงเชียร์
ก็เป็นหินหินอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
แต่มันดำดำ
นี่ไงสาหร่าย
โอ้ได้ยินเสียงทะเล
เยอะมัน
โอ้ยชอบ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 
เนี่ยเข้าใจว่า
ทะเลอยู่ตรงนี้เอง ตรงนี้มีสาหร่ายด้วยน่ากินเชียว อ่ะคุณนายแม่นั่งตรงนี้นะ
โอ้ยสบายจัง
นั่งผึ่งพุงให้ ทะเลคลื่นมาซัดสาด อุ้ยดูหมาวิ่งทะเล เมื่อกี้มันหมามันขี้ลงในทะเลเลยเจ้าของเขาก็ไปเก็บมาด้วย
เขาปลาเก่งนะเขาปลาฉลับ
อ่ะดูแล้วนะคุณนายแม่ทำอะไรนั่นน่ะ นอนพุงยื่นอยู่อย่างนี้เลยเนี่ยดูสิ ริมชายหาดหิน หินนุ่มหินนุ่ม
แข็งเลย
หินไม่ใช่ฟองน้ำ
เล่นใบสาลายอยู่ รอเขารอ
ก็เด็กวัยขนาดนี้โตมากกว่านี้ก็ มันก็ไม่เอาเราแล้วไปกระบี่ตรงไอ้เด็กเรือมาถาม
ตรงนี้ก็จะมีร้านขายไอติมตรงนี้ด้วยนะ แล้วแถวๆนี้มันจะมี Sea Life ด้วยแหละ Sea Life ก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ โอ้ดูหมามันวิ่งไล่กัน สนุกมาเลยนะ โอ้เล่นทะเลหมาเล่นทะเล
เจอได้ยินเนี่ย
สนุกมาเลยจริงๆเลยนะ โอ้ยตรงนี้มีธงสหรัฐอเมริกาด้วย เหมือนกับเราอยู่ที่อเมริกา นี่เนี่ยแล้วก็มาเจอสถานีชาร์จแบตด้วยรถไฟฟ้ามาชาร์จแบตนะอันนี้ก็เป็นแท่นชาร์จแบตเขาก็โยงสายเนี้ย มาเสียบไว้ตรงนี้ตรงข้างหน้า
เสียเงินไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูสิอ่ะมา Bray ก็จบละกำลังจะกลับบ้าน ก็เดินกินลมชมวิวไปที่ชายหาดชายทะเลเรื่อยๆ อากาศดีน่าอาบแดดอุณหภูมิไม่ร้อน ไม่ต้องทา sunblock ยังได้เลยตอนนี้ คลิปหน้าติดตามตอนต่อไปบิวซังจะพาไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนในโลกใบนี้ติดตามตอนต่อไป
ข้างเดียว